สวัสดีครับผมวันนี้เซลล์กอล์ฟอีซูซุนะครับจะพามาดูตัว MU-X Minor Change นะครับตัวตกแต่งพิเศษ 2024 นะครับเปลี่ยนด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ภายในนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคันนี้เปลี่ยนตรงไหนไปบ้างนะครับผม ต้นกันที่ด้านหน้านะครับผมกระโปรงหน้าดีไซน์แบบใหม่พร้อมเส้นสายแบบใหม่นะครับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะครับ Black Diamond Grey นะครับผมจะเป็นสี รมดำนะครับผม Black Chrome นะครับ ส่วนไฟหน้าจะเป็นดีไซน์ใหม่นะครับ Dynamic Blade นะครับพร้อมมีไฟ daylight นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวในโคมเดียวกันนะครับ ส่วนด้านล่างไฟตัดหมอกก็จะเป็น LED นะครับ พร้อมมี Air Curtain นะครับ ระบายอากาศลดแรงเสียดทานนะครับสำหรับคันนี้นะครับรุ่น RS ของเรานะครับที่เพิ่มมาใหม่ล่าสุดก็คือกล้อง 360 องศานะครับ อยู่ตรงนี้เลย พร้อมมีมุมมองใต้ท้องรถด้วยนะครับผมสามารถมองเห็นด้านล่างได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ และก็มีฟังก์ชันพิเศษก็คือช่วยดึงพวงมาลัยกลับเวลาออกจากนอกเลนด้วยนะครับผม ส่วนด้านข้างตัวรถนะครับที่เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นคิ้วล้อนะครับ สีดำแววจากโรงงานเลยนะครับผม ส่วนล้อก็จะเป็นล้อ